สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยก็เฮ็ดป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูเป็นป่นน้ำขลุกขลิกเนาะค่ะเนาะ เป็นป่นปลาทูสองโตใส่ผักหอมเปรย์ค่ะ บ่มีต้นหอมนะคะ ก็หั่นหอมใส่ ผักนะคะ ก็สิมีหน่อไม้ลวก แล้วก็บวบฝรั่งค่ะ แล้วก็พริกหวานค่ะ แล้วก็ข้าวอีกจานหนึ่ง รื้อผักในตู้เย็นมากินค่ะ เคลียร์ของ ที่หน่อไม้ที่ซื้อมาแต่ครั้งก่อนนะคะ ยังบ่ทันได้เบิดอยู่ มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มากินข้าวนำกันกับแม่มุ้ยค่ะ เป็นข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงคือเก่าอะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยพามากินข้าวค่ะ ป่นค่ะ ป่นปลาทูค่ะ ป่นปลาทูน้ำขลุกขลิกเนาะค่ะ ป่นแบบใส่น้ำปลาแดกเนาะค่ะ ขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยนึงนะคะ มา มา มากินข้าวนำกันค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงคือเก่าค่ะ หิวหิวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ ลืมไปเก็บผักกระเฉดข้างล่างค่ะ เฮ็ดกับข้าวแล้ว แต่งพาข้าวเรียบร้อยอะค่ะ เลยว่า เอ้า ลืมหยังนอ ว่าซั่น ลืมไปเก็บผักกระเฉดค่ะ <laughs> อยู่หน้าหม่องพักนี่ล่ะค่ะ แม่มุ้ยลืมแหม เดี๋ยวตอนแลงก่อน ค่ำๆค่อยไปเก็บ เสียดาย กินกับป่นนี่พอดีเลย แซ่บค่ะ หิวค่ะ หน่อไม้ลวกค่ะ เป็นหน่อไม้กระป๋องนะคะ บวบฝรั่ง ตอนแรกสิเอามากินดิบค่ะ ลองกินเบิ่งเพิ่นคันเนาะ แม่มุ้ยก็เลยลวกซะ แซ่บค่ะ พริกหวานนะคะ ลองกินเบิ่ง เห็นพี่เพิ่น หลายๆ คนเพิ่นกิน เป็นตากรอบ กรอบดีค่ะ แซ่บค่ะ กับข้าวแบบบ้านๆ เฮา เพื่อสุขภาพนำค่ะ ข้าวจานเบ้อเริ่มเลย แซ่บ เหนียวคัก นี่ค่ะ ป่นน้ำแบบคลุกคลิกนะคะ บ่มีต้นหอมผักชีเนาะค่ะ แม่มุ้ยก็ใส่หอมเปรย์ อย่างน้อยเพิ่นก็บ่ให้มีกลิ่นคาวของปลาทูเนาะค่ะ แซ่บค่ะ กรอบ บ่เผ็ด สมกับพริกหวานค่ะ หน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้ต้มน้ำนะคะ ต้มในน้ำ ในกระป๋อง ซื้อมากระป๋องหนึ่ง 7 ดอลค่ะ เป็นหน่อไม้บ้านเฮาเนาะค่ะ เพิ่นขายเป็นกระป๋องมา สุดยอดค่ะ เจริญอาหาร <laughs> กับข้าวบ้านๆ นะคะ แซ่บ รสเผ็ดหน่อยนึง แซ่บกว่าอีหยังเลยค่ะ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ แซ่บค่ะ หิวข้าวแห้งๆ บวบนี่ก็หวานค่ะ หวานหวาน ถ้ามีข้าวเหนียวนะคะ แซ่บมากๆ ลืมยังวะค่ะ ลืมไปเก็บผักกระเฉด ว่าอยู่ ลืมหยัง ลืมหยัง ว่าซั่นค่ะ มันต้องลืมหยังสักอย่าง เพราะแต่งพาเขาออกมาแล้ว โอ้ย ลืมไปเก็บผักกระเฉด อิ่มแล้วค่ะ ข้าวเบิดจานเลย ป่นเหลือค่ะ ไว้กินมื้อแลงต่อ เดี๋ยวไปเก็บผักกระเฉดมากินนะ ว่าใส่ช้อนกลางเพิ่นยังค่อยสิบ่เสียนะคะ ถ้าบ่ใส่ช้อนกลางเพิ่นสิเสีย แซ่บค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยกะมากินส่วนอยากเนาะค่ะ ส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวนำกันเนาะ มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนำกันค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้แม่มุ้ยก็พอส่ำนี้ก่อนค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย